สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม คุณรู้สึกดูราฮิมกันในช่องมงสารเกมเมอร์นะครับก็ที่ผมนะก็จะเป็นวันที่ผมนะจะมาแจ้งเกิดเพจบัง303 Gamer ใน Facebook แบบเต็มตัวเนาะ ก็คือเพจนี้เนี่ยผมก็กลับมาปั้นอย่างจริงจังช่วงหลัง 10,000 sub นั่นเอง คือจริงเพจบัง303 Gamer เนี่ยผมก็สร้างมาสักพักนึงแล้วเนาะเผื่อไว้แบบไว้คุยกับคนดูอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมก็ปล่อยไว้นานเลยนะผมนะประมาณโอ้โหปี 2 ปีเลยนะครับกว่าผมจะกลับมาทำอีกทีหนึ่งนะผมนะก็อันนี้ผมเห็นไปช่วง 10,000 sub แล้วเนาะแบบหลัง 10,000 sub มาเนี่ยก็อยากจะแบบมีแพลตฟอร์มไว้คุยกับท่านผู้ชมอะไรอย่างนี้ก็เลยกลับมาปั้นเพจแบบจริงจังอีกครั้งนึงเนาะ คลิปนี้ก็มาแจ้งเกิดเพจแบบเต็มตัวเนาะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยในคลิปอื่นๆเนี่ยผมก็เคยบอกเรื่องเพจไปแล้วนะผมนะมีการทิ้งลิงก์เพจลิงก์อะไรไปแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มีคลิปแบบรีวิวเพจเต็มตัวนะครับผมโอเคก็เพจนี้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยผมนะเพจบัง303 Gamer นะ หน้าปกเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกอันใหม่ที่ผมใช้ช่วง 10,000 sub นั่นเองนะผมนะอันนี้ก็เป็นพื้นหลังช่องของผมนะครับสำหรับใครที่อยากพิมพ์เข้ามาติดต่อหรืออยากเข้ามาในหน้าเพจนี้โดยตรงก็ไปคลิกที่ลิงก์ของคำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้นะครับสำหรับตอนนี้นะผมนะในเพจของผมเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังพยายามนะผมนะค่อยๆย้ายคลิปนะผมนะที่อยู่ใน YouTube เนี่ยมาลงใน Facebook เนาะเดี๋ยวลองเปิดให้ฟังดูแล้วเนี่ย
Raid นะครับใน map โล่งนั่นเองนะครับ คือถ้าใครที่ไม่รู้จักว่า
เห็นไหมครับ
raid
ก็ประมาณนี้แหละ ก็อันนี้จะเป็นคลิปที่ผมเคยลงไว้อันเก่าๆเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังค่อยๆย้ายเอามาลงในYouTube อยู่นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ย้ายมาสักพักนะแต่ก็ยังไม่หมดเนาะเพราะว่าคลิปใน YouTube เนี่ยผมก็มีเป็นหลายร้อยคลิปเหมือนกันเนี่ยก็ลองสามารถลองเข้ามาดูได้เนาะ ก็คือตอนนี้นะผมนะช่องบัง303 Gamer เนี่ยจะมี 2 แพลตฟอร์มในการอัปโหลดคลิปแล้วนะครับก็คือในเพจ Facebook และก็ในช่อง YouTube นะครับผมนะก็ใครที่อยากจะติดตามทุกผลงานทุกการเคลื่อนไหวของบัง303 Gamer เนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจ Facebook ด้วยนะครับผมในอนาคตเนี่ยในเพจ Facebook เนี่ยอาจจะมีบางโพสต์หรือว่าแบบรูปภาพหรืออะไรพวกนี้ที่ใน YouTube เนี่ยไม่มีด้วยนะผมนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจะติดตามทุกการเคลื่อนไหวของผมเนี่ยก็อย่าลืมมาติดตามทางเพจ Facebook ด้วยนะครับผม แล้วที่สำคัญมากๆอย่างนึงเลยเนี่ยที่ทำให้ผมทำการเปิดเพจ Facebook เนี่ยท่านผู้ชมเห็นคำว่าส่งข้อความตรงนี้ไหมครับ ไอตรงคำว่าส่งข้อความนี่แหละผมนะท่านผู้ชมสามารถเข้ามาหน้าเพจผมใช่ไหมและทักเข้ามาคุยถามปัญหาหรือว่าถามผมได้โดยตรงกับตัวเองเลยนะคือแบบ กับแบบสามารถถามผมโดยตรงได้เลยสามารถส่งรูปภาพเสียงวิดีโออะไรได้หมดเลยนะผมนะ ก็สามารถมาส่งข้อความคุยกันได้ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรหรืออยากต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็ลองพิมพ์มาได้นะผมนะเรื่องปัญหา Minecraft เนี่ยมาได้เลยนะครับผม สังเกตว่าพอเรามีเพจแล้วเนี่ยก็การคุยกันก็จะสะดวกขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็อีกแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ผมทำให้ผมเนี่ยอยากมาเปิดเพจ Facebook เนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยได้ความรู้มานะครับว่าตัว Facebook เนี่ยถ้าเกิดเราผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ของมันเนี่ยมันก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะผมนะและคือผมเนี่ยเหนื่อยในการลงคลิปใน
map โล่งเนี่ยมันไม่มีสังเกตดูคือมันไม่มีหมู่บ้านใช่ไหม
YouTube อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยคือเหนื่อยในการลงคลิปใน YouTube อยู่แล้วใช่ไหมผมก็แค่เอาคลิปใน YouTube เนี่ยมาลงใน Facebook ด้วยอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนาะในอนาคตเนี่ยผมก็อาจจะได้รายได้จากFacebook ด้วยนะผมนะก็เลย อย่างนั้นก็ลงทั้ง2แพลตฟอร์มด้วยกันลงทั้งYouTube ด้วยแล้วก็ Facebook ด้วยไปเลยแล้วกันนะครับเผื่อในอนาคตจะได้รายได้2ทางนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็หลังจากที่ผมกลับมาปั้นใหม่ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามแค่ 7 คนเองเนาะเพราะว่าก็ยังแบบเพิ่งแจ้งเกิดเต็มตัววันแรกก็คือตอนนี้นี่แหละนะผมนะก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่เคยแจ้งเต็มตัวนะก็เคยแบบบอกในคลิปเฉยๆเนาะก็เพิ่งกลับมาปั้นเนาะผู้ติดตามก็แค่ 7 คนเองนะผมนะก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยจะมาช่วยกันติดตามเพจนี้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับผมนะส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะผมนะที่ผมทำการเปิดเพจ Facebook นี้ขึ้นมาอย่างจริงจังเนี่ยก็เพราะว่าคือใน YouTube นะผมนะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าติดเหลืองนะผมนะสำหรับคนที่สร้างรายได้แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะผมนะก็คือคลิปที่ติดเหลืองเนี่ยมันจะทำให้วิดีโอนั้นเนี่ยที่เราเหนื่อยทำขึ้นมานะผมนะได้รายได้จากโฆษณาน้อยนั่นเองนะผมนะซึ่งคลิปที่มีโอกาสติดเหลืองในช่องผมเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับพวกจัดการไฟล์ลึกๆเช่น แบบสอนลง add-on สอนแบบแจก map หรือว่าเวลาเข้าไปในไฟล์เกมลึกๆครับเวลาเข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องไฟล์เนี่ยคลิปเราจะติดสถานะติดเหลืองก็คือไม่เหมาะสมกับการสร้างรายได้นั่นเองสังเกตนะว่าช่วงหลังเนี่ยช่อง YouTube บัง303 Gamer เนี่ยจะไม่ค่อยสอนเรื่องไฟล์เท่าไหร่ซึ่งสำหรับบางคนที่รอเรื่องไฟล์อยู่เนี่ยไม่ต้องตกใจนะผมนะผมจะย้ายคลิปสอนไฟล์หรือว่าเกี่ยวกับแบบพวกอะไรที่มีโอกาสติดเหลืองเนี่ยมาลงใน Facebook แทนเนาะในอนาคตก็มาติดตามเพจ Facebook รอไว้ได้เลย สำหรับใครที่แบบอยากจะรอติดตามเกี่ยวกับเรื่องไฟล์เช่นแบบ ย้ายภาพในภาพของเราเนี่ยในคลังภาพของเราไปไว้ในเกมแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นการเกี่ยวกับทำเรื่องไฟล์ Minecraft โดยตรงเลยใครที่อยากจะได้เกี่ยวกับสอนเรื่องไฟล์เนี่ยก็มาติดตามเพจ Facebook ไว้รอในอนาคตได้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปไหนที่มีโอกาสติดเหลืองเนี่ยผมจะย้ายมาลง Facebook เนาะเพื่อให้ YouTube ผมเนี่ยยังสร้างรายได้ได้เต็มที่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาติดตามเพจ Facebook กันด้วยเพื่อจะได้ติดตามทุกการเคลื่อนไหวเลยนะครับผมสำหรับวิธีการในการจะเข้ามาหน้าเพจนี้ผมนะก็อาจจะไป search ว่าบัง303 Gamer แบบนี้ก็ได้นะหรือจะไปคลิกที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ที่คำอธิบายก็ได้นะผมนะเพื่อมาคุยกับผมโดยตรงเลยผ่านทางเพจ Facebook หรือว่า มาติดตามมารอดูคลิป
เจอกองทัพโจร
ต่างๆของเพจผมก็มาติดตามกันได้เลยนะผมนะผมจะทิ้งช่องทางไว้ให้อยู่ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปหมดเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเพจ Facebook บัง303 Gamer ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะผมนะอย่าลืมมาช่วยกันติดตามด้วยนะครับ อันนี้นะผมนะขอแถมนิดนึงนะผมนะสำหรับท่านผู้ชมบางคนที่เล่น Minecraft PvP ภาค Java Edition ผมนะสำหรับท่านผู้ชมบางคนเนี่ยที่เล่น Minecraft PvP ภาค Java Edition แล้วใช่ไหมแต่ว่าอยากหาคนไทย PvP ด้วยไม่มีเพื่อน PvP อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็สามารถทักเข้ามา PvP กับผมได้เช่นกันเนาะตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังแบบเหมือนปั้นฝีมือตัวเองอยู่เหมือนกันนะผมนะในMinecraft ภาคคอม Java Edition นะหลังจากที่ผมมีคอมเนี่ยผมก็เริ่มเล่น Minecraft Java Edition แล้วใช่ไหมรู้สึกว่ามันสนุกก็เลยมาลอง PVP ดูนะผมนะก็ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ประจำที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ My Main Club นะผมนะสาขาเอเชียนะเนี่ย AS My Main Club เนาะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยก็IP server ตามนี้เลยเนาะก็ข้างบนอาจจะเขียนว่า Minecraft Server ก็ได้แล้วก็ as.mymain.club แบบนี้นะผมนะเป็นการadd server เนาะก็ใส่ server address ประมาณนี้ไปแล้วกด done ไปนะผมนะปุ๊บก็จะได้เซิร์ฟเวอร์แบบนี้ขึ้นมา เป็นสาขาเอเชียเนาะเห็นไหมสังเกตดู ping เป็นสีเขียวเลยนะ พร้อมในการที่จะเล่นแล้วก็ไม่ ping ด้วยเนาะ สำหรับใครที่อยากเจอผมเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ที่คำอธิบายใต้ล่างอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเวลาที่ผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมนะก็จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณ5โมงเย็นนะผมนะจนถึง6โมงครึ่งนะผมนะจะอยู่เวลาประมาณนี้ ก็แล้วแต่ว่าบางวันผมว่างตอนไหนเนาะสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟminemen.club สาขาเอเชียเนี่ย AS minemen.club แบบนี้เนาะถ้าเล่นตั้งแต่ช่วง6โมงเย็นเอ้ยตั้งแต่ช่วง5โมงเย็นถึง6โมงครึ่งเนี่ยมีโอกาสเจอผมสูงมากเนาะเพราะว่าเวลาผมเล่นในเซิร์ฟเนี่ยผมมักจะชอบพิมพ์ว่ามีคนไทยไหมครับนะ คือจะชอบพิมพ์แบบนี้ ถ้าเกิดใครเจอคนชื่อ entity 303333เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เจอใครเจอคนชื่อแบบนี้นะใส่ skin entity 3นะผมนะแล้วก็แบบพิมพ์แบบถามคนไทยมีไหมครับอย่างเงี้ยเนี่ยมีโอกาสเป็นผมสูงมากนะเพราะว่าผมชอบหาคนไทยหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่เล่นช่วงเวลาประมาณ5โมงถึง6โมงครึ่งเนี่ยก็มีโอกาสเจอผมแน่นอนเนาะ หรือบางคนเนี่ยอยากทักเข้ามาแบบหนึ่งหนึ่งกับผมหรืออยากทักเข้ามา PVP ผมตัวต่อตัวเนี่ยก็ทักมาทางเพจ Facebook ก่อนก็ได้นะผมนะหรือใครที่อยากเล่นประจำอยู่แล้วก็มาลองเล่นเวลาช่วงประมาณ6โมงครึ่ง ช่วงประมาณ6โมง6โมงครึ่ง5โมงอะไรประมาณนี้ดูแล้วผมก็มีโอกาสเจอผมเช่นกันเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ผมนะใครอยาก PVP ผมหรือหาคนไทย PVP อยู่เนี่ยก็ทักมาได้เลยเนาะผมก็ชอบ PVP มากๆเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคก็สคริปต์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย